สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื่อนี้ก็พ่อครับหนุ่มอีสานบ้านป่าหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื่อนี้มาใส่เบ็ดครับ บ่ไปได้ไปใส่แล้วครับหมายเดิมครับมาย่ำหมายครับ ว่าเห็นน้ำมันลดแล้วมันทรงสิคือครับ คอยติดตามชมนะครับเด้อผลงานสิเป็นยังไงครับ
ใส่แล้วแล้วครับเบ็ดครับ ใส่บ่เบิดแล้วครับยังสิบกว่าลังนี่แหละครับ เดี๋ยวไปเล่ากลับน้องกันครับ ไปรุ่นครับ ครับพี่น้องครับ เรากลับมาแล้วแล้วครับ บ่มีหยังแล้วครับ
เนี่ยเบิดบ่
ได้สองแต้มครับได้สองแต้มครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ผลงานเพิ่นสองคนครับนั่นหมานบอ เหยื่อกับเบิดครับเหยื่อ
ใส่ว่าเบิดจ่อยเงี้ยเบิด
หมานบอ
ได้หกแต้ม
ได้หก พูดนะ
ตะกอสองโกงสามไปสิงสาม
ไปค้างเลยไหมห้องท่านมีหยังอยู่ ยังได้ล่ะเซียน
บอด
บอด
ว่าท่านเพิ่นบ่ได้เล่ากลับเด้
อ่า เบ็ดกับบ่มัดดอกเหลือสิบห้าหลัง หวบไปสิมัดก่อน
ซื้อมาอย่างหาขีดคือโพพอวะซื้อไม่บ่
ยังได้ล่ะบ้านนี่เหยื่อกับเบิด
ซื้อเพิ่มอีกสองขีด
หรือว่าปลามันแบบว่ามัน น้ำมันหน่อยนะมันบ่ออกมาง่ายนะ
เดี๋ยวไปติดตามกันเบิ่งครับว่าสิเฮ็ดจังไดครับนี่เหยื่อกับเบิด <laughs> เอาครับ ได้เวลายามแม่แล้วครับรอบแรกครับ มาเบิ่งครับไปลุ้นครับ
หลอนครับ
ร้อนบ่
หลอนครับ
สิคืออยู่บ่ครับพี่น้อง
เนี่ย
เงียบกิ๊บ
ติดตามชมครับ
ติดตามชมครับ
เด็ดบ่เด็ด
กันบ่คือพุ่นแล้วครับมื้ออื่นเช้าแล้วครับ ลุ้นครับมาลุ้นครับ ลุ้นนำกันครับ นี่ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับไปยังครับ ไปยังครับไปยังครับ ปลาคอครับปลาคอครับ ปลาคอครับ โอ้ใส่สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่ ปลดมาก่อนครับ ครับพี่น้องเหยื่อก็บ่หล่นแล้วครับ ไปครับ เงียบแม่งครับมื้อนี้ครับ ลงไปน้ำน้ำบ่ปลาครับ อู้ที่นี่ขั้นโกงครับที่นี่ขั้นโกงครับเอาแล้วบ่ครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ ปลายังครับปลายังครับ ปลาดุกครับเห็นแต่หนวดมันครับนั่น เห็นบ่ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับปลาดุกครับ ใส่สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่ครับ ปลดปลาก่อนครับ ได้ปลาดุกสองแต้มแล้วครับ ได้สองแต้มแล้วครับได้สองแต้มแล้วครับ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับ เงียบครับเงียบครับ ยังดึงครับ นะดึงเบ็ด มันเอาหรือเปล่าครับ นี่ครับ ยังหลากไปครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับไปยังครับ ไปยังครับ ไปยังครับไปยังครับ ปลาดุกครับปลาดุกครับ ปลาดุกครับโอ้ยใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวยครับนี่ครับ ปลดปลาก่อนครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง มันบอมันบอ อือเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับคุณครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไปยังอีกครับนี่ไปยังอีกครับ ถือ ต่อกันเลยครับ จากหลังมาหันครับ ไปยังครับโอ้ปลาดุกแล้วครับปลาดุกแล้วปลาดุกแล้วครับ นี่ครับ อืม ใส่สวยครับใส่สวยครับ ปลดปลาก่อนครับ ไปครับพี่น้อง ถือเคียงกันเลยครับอาหารครับ เป็นจังใด เอาหรือเปล่าครับนี่ คือบ่ติงว่าหยัง อิหยังล่ะครับ โอ้ปลาครับโอ้ปลาคอครับปลาคอครับ ปลาคอครับ ปลดปลาก่อนครับ ไปครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้อง ยังอยู่จักหลัง สองหลังสามหลังครับ ตัวนี้ก็บ่ร้อน เหยื่อยังอยู่ครับ เป็นเหยื่อในกระกระป๋องเลยครับเบิดแล้วครับ สองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้ายครับ เหยื่อยังอยู่ครับบ่ร้อนครับ นี่ก็ได้ ยามแล้วแล้วครับ เดี๋ยว เรากลับไปนำกันเลยครับพี่น้อง ครับเรากลับมาครับ ขาไปมีเต็มอยู่ครับขากลับนี่บ่ทันมีเต็มอยู่ครับ โอ้ยังแล้วครับนี่ดึงเบ็ดเลยครับ เอาเลยครับโอ้เอาเลยครับ มันโดดขึ้นมา ข้างกันแท้เลยครับ ใส่สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่ครับ ถ้าเรากลับได้ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งครับหนึ่งแต้มอยู่ หนึ่งแต้มครับปลาคอครับ ปลดปลากันครับ เต็มหนึ่งแล้วครับ เรากลับครับ รอบแรกครับรอบแรก สิได้บ่รอบสองบ่ได้คือสิบ่ได้แล้วครับ เหยื่อหมดแล้วครับ ปลามันแล่นอยู่นะมันก็บ่กินเหยื่อครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ย เสียบเหยื่อครับ ไปครับ ยังมีสองหลังครับพี่น้อง แล้วแล้วครับ สองหลัง หลังเดียวหลังเดียวครับ แล้วครับมาแล้วครับ หล่อนบ่ครับนี่ บ่หล่อนครับบ่หล่อนครับ รอบแรกครับมาอยู่ครับ เดี๋ยวผมใส่เบิ้งเบิ้ง ผลงานครับ นี่ครับผลงาน ปลาดุกปลาดุกสามปลาคอ สองตัวครับ สามตัวครับปลาคอ ได้ขากลับมาหันตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวครับเบิ่งผลงานของเพิ่นสองคนนะครับ เบาดีกับเบาอ่ำครับจะได้มานบ่ ผลครับผลงานปาด โอ้ปลาดุกใหญ่บ่
ถูกไงครับ
ผ่านบ่นี่
ผ่าน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงาน เบาอ่ำครับพูนครับ กำลังย่างมากครับพูน
ได้ปลาคอสองตัว
เอาครับ เบิ่งผลงานครับเบาอ่ำครับนี่ครับ ยกเบิ่งนะครับ
เสียนำเสียนำ
ใส่
เสียน้ำครับเสียน้ำ
สวยๆครับ ใส่งามๆครับ
โอ้ยใส่สวยเลยครับปลาดุกปลาคอ
ซัมนี่เพิ่งอะ สุดยอดนะครับ
ใส่ปลาดุกกับปลาคอครับ
ผ่าน มีแต่ใส่สวยๆครับ
เป็นจังไดครับบัดนี้ เหยื่อกับเบิดเลยเป็นบ่
มัดระวังของเจ้า
เบิดแล้ว
นั่นเลี้ยวสำนัก
เบิดแล้ว เบิดแล้วพูดแล้วหาพักผ่อนนะครับ
พักผ่อน
เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับมื้อเช้าครับ
เอาละครับเศร้าแล้วครับวันนี้สีม้า กู้เบ็ดนะครับ รอชมผลงานครับว่าสีหมานโมหมาน ติดตามครับ
ไปครับ
ไป
คุณครับเสียนใหญ่เพิ่นย่างไปทางพุ่นไปคนละทิศคนละทางเลยครับ
แยกย้ายครับ
แยกใหญ่แยกใหญ่ เอาเบิ่งผลงานครับ สิคือบ่เนาะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ขั้นโกงเลยไหม ขั้นโกงขั้นโกง อยู่บ่อยู่ครับ <laughs> มามารุ่นครับอยู่บ่อยู่ คือจัง โอ้เห็นตัวอยู่ เห็นตัวมันแล้ว คอ
เอาดีๆครับมันสิรุด มันเสียวให้
นั่นไหมเห็นหัวมันบ่ สิรุดได้นั่น สิรุดอะไร
รุดซะเนาะ ปลาเขา
จับบ่โตรุดน่ะ
มันสิรุด เอาครับเบิ้ง
ว่ามันใส่ปลาเขาแตกตีฟันอยู่อยู่
ไปครับ ขอปลดปลาก่อนด้วยครับ
ปลดปลากันครับ ไปครับพี่น้องครับ ใส่ ปลาเขาแตกบ่
อยู่บ่อยู่
อยู่บ่อยู่ครับ เบิ่งกันเลยนะยกกันเลยนะ ปลาเขาแตกเลยครับพี่น้อง จักอยู่บ่อยู่ครับ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ
อยู่บ่
โอ้ยโอ้ยอยู่อยู่ปลาดุกปลาดุก เห็นบ่น่ะ
อยู่กับอยู่ อยู่กับอยู่
ปลาดุกบ่
รุดซะเนาะ
พันคอเขา
อือใส่สวย
โอ้ยใส่สวยครับใส่สวย
นะครับผลงาน
เฮ้ย
เด็ดครับ
หมดปลาก่อนครับ ไปครับพี่น้องครับอีกสองแต้มนะครับสองแต้มนะครับ
มาครับ
ผ่านอยู่ครับ
แตกบ่เขาป้าน
ไปครับ โอ้แจ้งแล้วครับ โอ้ยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับ ไปยังครับไปยังครับ ครับ ไปยังครับ โอ้ยปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกครับโอ้ย ใส่สวยครับใส่สวยครับ ปลดปลาก่อนครับ ไปครับ ไปพี่น้องครับ เงียบจ้ะครับ มันเอาหรือเปล่าครับตัวนี้ครับ คือบุติงครับยิกซื่อๆลุ่นครับลุ่นครับ อุ้ยปลาดุกอีกแล้วครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกครับ ปลาดุกครับ ปลดปลาก่อนครับปลดปลาก่อนครับ อุ้ยเกือบรุดเลยครับพี่น้องหัน มันกอน้อยเดียวหนึ่งครับ โอ้ยนะครับเอาไปแล้วครับเอาไปแล้วครับ ไปยังครับไปยังครับ โอ้โหเอาไปแล้วครับเอาไปแล้วครับ มาลุ้นครับไปยังครับ ปลาดุกครับปลาดุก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 ครับปลาดุกครับ ปลดปลาก่อนครับปลดปลาก่อนครับ โอ้ยเกือบรุดอีกแล้วครับบางหัน ไปครับ อืมครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ไปยังครับไปยังครับครับ มาลุ้นครับมาลุ้นครับ โอ้ย ปลาคอครับปลาคอครับโอ้ยเสียงไงเลยครับ ปลดปลาก่อนครับ ไปครับโอ้ยปลาคอใส่สวยเลยครับ ใส่ปลาขอแตกครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ ใส่ปลาขอแตกครับ นี่ครับยังสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้ายสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้าย เดี๋ยวผมสิไปให้ให้เบิ่งผลงานครับ อยู่หม่องพักหมดแล้วครับ
ดีครับนี่ครับผลงานตอนเช้าครับ พอได้ ปนอยู่ครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง หนุ่มอีสานบ้านป่าหาอยู่หากินครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับ คำว่ากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม